ครับวันนี้เจก็เข้าไปในเมืองนะครับไปหาคลินิกจัดฟันครับ ชื่อคลินิกก็ เฟชชี่สมายนะครับนี่
ไหนมาดูดู
อันนี้เหรอ
ที่ป้าให้ไปถาม นี่นี่เขาให้ใบโบชัวมาเลยนี่
ครับ
อันนี้โปรโมชั่นที่หนึ่ง จ่ายพันห้าคูณแปดเดือนนี่
อันนี้เขาจ่ายครั้งแรกจ่ายสามพันหรือเปล่า
นี่
แล้วผ่อนจ่ายอีกพันห้าเดือนเดือนละ
แปดเดือน
แปดเดือน
อ๋อ อันนี้
แล้วก็อันนี้พอครบแปดเดือนเพื่อจ่ายเดือนละพัน
อืม
ยี่สิบสามเดือน
อืมแล้ววันนี้ไปจัดมาแล้วใช่ปะ
ยังเลยครับ
คือไปไปสอบถามรายละเอียดมาแล้วก็ลงโปร
ยัง
ใช่
โมชั่นไว้ใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวไหนอะของเจอะ
ของเจไปตัวไหนลูก
นี่
นี่
อืม
จ่ายเจ็ดพันครับรอบแรกจ่ายเจ็ดพันครับ
อ๋อคือ
อ๋อ
แล้วก็
วันนี้ไปในเมืองเพื่อจะ
ผ่อนนี่
ครับแล้ว
ไปเอ่อดัดฟันใช่ไหม
ครับ แล้วผ่อนอีกเดือนละพันยี่สิบแปดเดือน
อ
อืมนี่ของเจและอันนี้โปรโมชั่นที่สองนี่คืออะไรนะ
ื ม
นี่คือกันปะนี่ห้าพันกว่า
จ่ายสองพันห้าห้าพันทีแรกใช่ไหม
น่าจะใช่
อ
แล้วผ่อนเดือนละพันื
มยี่สิบห้าเดือนเอ้า อันนี้มันทำไมมัน
ส่งใบอันนี้ใบส่งตัว
นี่เขาให้ไปทำใหม่นี่วันนี้
ให้ขูดหินปูนหนาแล้วก็ อุดฟัน รักษารากฟัน
โอ้คือทำความสะอาดช่องปากให้สะอาดใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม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 
สามอย่าง ก็อนามัยก็ได้โรงพยาบาลก็ได้คลินิกแถวบ้านก็ได้ปะ
อ๋อ
อืม
ก็ไม่ต้องเข้าไปในเมืองอีกอะเนาะ
ครับ ในเมืองรอไปจัดทีเดียว
อืมอืม โอ้ดีดีดีเนี่ยทำตามวันเขาใช่ไหมคน
เราไปใส่ได้ทีเดียว ไม่ใช่ปะอันนี้เป็นซี่
อันนี้อันนี้ โอ้
ซี่ฟัน
น้องส้มโอก็อยากกัดฟันนายเออดีแหละดีแหละเออดีแหละดีแหละเอาใบมาให้ดู
มีป่ะมีโปรโมชั่นแบบนี้เดี๋ยว ตามโปรโมชั่น ตามโปรโมชั่นแถวนี้เลย ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปเจครับที่เป็นกำลังใจให้เจคอมเมนต์ให้เจครับ เดี๋ยวเจทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ